แต่นั้นน่ะก็คือว่าไม่อยากจะให้ผู้รับได้บาป ก็คือว่าถ้าพระเวสสันดรไม่ให้สุรานะเดี๋ยวไอ้พวกขี้เมามันก็จะด่าพระโพธิสัตว์อะดิ ใช่ไหม แล้วเนี่ยให้คนอื่นได้แต่พวกเราเนี่ยไม่ให้ผมก็จะได้บาปเป็นอันมากเลยอ่ะเพราะนั้นเอาถึงไม่เป็นทานก็อย่าให้เขาได้บาปเลยให้ไปเถอะ เอาวิริยะวิริยะก็คือการ เว้นจากบาปเพียรในการเว้นจากบาปแล้วก็เจริญบุญ สังวรประทานนะจำได้ป่ะสังวร นะสังวรประทานสำรวมอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้น ประหารประทานอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องรีบละ นะปัจจุบันนี้ไม่เอาวิธีการนี้ไปใช้เลยนะ นะดูจิตอย่างเดียวง่ายดีใช่ไหม แล้วก็ ภาวนาประทานก็คือเจริญสมถะวิปัสสนาที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นอนุรักษณาประทานก็คือรักษาสมถะวิปัสสนาที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งขึ้นไม่ให้เสื่อมนะ สมถะภาวนานี้จำเป็นสำหรับพระภิกษุไหม จำเป็นสำหรับโยมไหม จำเป็นหรือเปล่า นะจำเป็นอย่างมากๆเลยพระภิกษุที่อยู่ไม่ได้หรือว่าต้องหาเรื่องไปทำเนี่ยนะเช่นไปก่อสร้างนะหรือแม้กระทั่งการเรียนเนี่ยนะสังเกตดูถามพระหลายรูปแล้วนะ ถ้าเกิดไม่มีการเรียนแล้วอยู่เฉยๆเนี่ยทำอะไร ท่านต้องไปหาเรื่องทำนะ ที่อยู่ไม่ได้อะมันต้องมีอะไรทำอ่ะ นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีสมถะธรรมพระจะฟุ้งซ่าน นะสมถะเนี่ยเป็นเครื่องอยู่อย่างดีแล้วคนที่จะเจริญวิปัสสนาถ้าไม่มีสมถะก็เจริญไปไม่รอด เพราะว่าต้องอาศัยการคิดการใคร่ครวญการน้อมพิจารณาเยอะ นะต้องอาศัยสมถะเป็นเครื่องอยู่เขาเรียกว่าเป็น เอ่อเหมือนกับการรบ เวลาออกไปรบคือวิปัสสนาเวลาเข้าค่ายพักพลก็คือสมถะ ก็ต้องมีการเข้าค่ายบ้างเจริญสมถะบ้างแล้วก็เจริญวิปัสสนาบ้างใน กาลสูตรใช่ไหมจำได้ไหมกาลสูตรมีกี่อย่าง สี่อย่างอะไรบ้าง ฟังธรรมตามกาล สนทนาธรรมตามกาลเจริญสมถะตามกาลเจริญวิปัสสนาตามกาล นะทำไมฟังธรรมะตามกาลแล้วต้องมาสนทนาธรรมะตามกาลด้วยทำไมต้องมาสนทนาเพราะอะไร
สิ่งที่ไม่
ฮะ
ที่ไม่เข้าใจ
เออแต่ปัจจุบันนี้ทำไมพระไม่ค่อยสนทนากัน ไม่ใช่พระอย่างเดียวโยมด้วย เอ้ยจะบอกไม่สนทนากันไม่ก็ไม่ได้นะ คือสนทนาอยู่แต่ไม่สนทนาธรรมะ
มีสำนักหนึ่งสนทนาอย่างเดียวค่ะ
สนทนาก็ดีนะอันมาพูดจริงว่าได้ในความคิดอะไรนี่จากสำนักนี้เยอะมากเลย โดยเฉพาะ การอ่านธรรมะทุกครั้งต้องตั้งคำถามให้ได้ นะอ่านธรรมะทุกครั้งต้องมีคำถาม ถ้าไม่มีคำถามแสดงว่าคุณอ่านเฉยๆนะมันก็จะไม่มีทางที่จะแบบซึมซับ นะคุณอ่านอะไรก็แล้วแต่คุณต้องตั้งคำถามเข้าไว้ นะอะไรทำไมเมื่อไหร่ที่ไหนเหตุผลเพราะอะไร นะแล้วก็เป็นเนติปกรณ์เป็นหาระหนึ่งหาระเลยนะการตั้งคำถามเนี่ยนะ หาระอะไรจำได้เปล่า วิจยะหาระ วิจยะหาระเนี่ยนะต้องมีคำถามมีปุจฉกะด้วย ต้องมีคำถามต้องมีวิสัชนาฉะนั้นถ้าเราฝึกตั้งคำถามนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยหาเหตุผล หาได้ไหมถ้าหาไม่ได้เราก็ไปถาม นะหรือว่ามันมีคำตอบอยู่แล้วแต่เราก็ฝึกตั้งคำถามที่เราจะได้เอาไปสนทนากับคนอื่น ก็เพียรในการละบาปเจริญบุญนะอันนี้เป็นปัคหจริยาหรือว่าเป็นสัมมาวายามะก็หมายถึงสัมมาประธานสี่เห็นวิริยะในพระไตรปิฎกที่ไหนนะที่เกี่ยวเรื่องภาวนาให้รู้เลยว่าหมายถึงสัมมาประธาน นะวิริยะมีหลายระดับนะ เห็นสติที่ไหนในพระไตรปิฎกให้รู้เลยว่าตรงนั้นต้องมีสัมปชัญญะด้วยแล้ว ไม่ใช่หมายถึงสติปัฏฐานทั้งสี่ทั้งหมดนะแต่ต้องหมายถึงสัมปชัญญะด้วยแล้วสัมปชัญญะก็มีหลายระดับนะ อันนี้ก็เป็นหลักนะหลักที่ท่านทำขึ้นมาเป็นคัมภีร์หนึ่งเลย เรียกว่าเนติปกรณ์ อีกคัมภีร์หนึ่งเรียกว่า อะไรปเทสะปิตกะปิตโกปเทสะ เป็นการไขเคล็ดลับในการอ่านพระไตรปิฎก ถ้ารู้สองคัมภีร์เนี้ยจะอ่านพระไตรปิฎกได้แตกฉาน เพราะว่าแต่ละคำแต่ละคำมันมีความหมายหลากหลายวิจิตร สองคัมภีร์นี้จะทำให้เราเนี่ยอ่านแล้วก็เชื่อมโยงเข้าใจได้ละเอียดมากขึ้นนะ อุฏฐานจริยาการประพฤติสัมมาสตินะชื่อว่าอุฏฐานะ อุปัฏฐานจริยา ก็คือเข้าไปตั้งมั่นนั่นเอง สตินี้เป็นตัวที่เข้าไปตั้งมั่นนะ หรือว่าบางที่เขาแปลว่าทำให้ปรากฏ แปลได้ไหมไทยปรากฏได้ไหมฮะเนี่ยอุปัฏฐานะ ไทยปรากฏ ไอ้ฐานะมันแปลว่าตั้งเนาะ อุฏฐานะบางที่ก็แปลว่าปรากฏแต่ว่าเข้าไปทำให้จิตเนี่ยตั้งมั่นในอารมณ์นะก็คือทำให้ระลึกได้นั่นเอง สติเป็นตัวที่ทำให้ระลึกนะ ก็ในที่นี้ก็จะเน้นสติปัฏฐาน แต่สติก็มีหลายระดับนะ สติปัฏฐานก็คือเป็นการสำรอกคลายความเห็นผิดนั่นเองทำให้ละตัณหามานะทิฏฐิ การประพฤติสัมมาสมาธิชื่อว่าอวิเขปจริยาก็คือคำไม่ฟุ้งซ่านนะสัมมาสมาธิอันนี้หมายถึงฌานสี่เลยนะ เห็นไหมหลายคนโดยเฉพาะนักอภิธรรม เข้าใจผิดว่าการเจริญฌานไม่ใช่หลักการในพุทธศาสนา อาราดาบทกับทกดาบทได้สมาบัติแปดก็ยังไม่บรรลุเลยใช่ไหม แต่ว่านักอภิธรรมทั้งหลายไม่ยอมไปอ่านพระไตรปิฎกโดยเฉพาะหมวดแปดอังคุตตรนิกายอัฏฐกนิบาตพุทธเจ้าสอนให้เจริญฌาน สอนให้เจริญสมาธิ สมาธิอันศีลอบรมแล้วมีผลมากมีอานิสงส์มากปัญญาอันสมาธิอบรมแล้วมีผลมากมีอานิสงส์มากจิตอันปัญญาอบรมแล้วทำให้หลุดพ้นจากกามาสวะภวาสวะและอวิชชาสวะ เพราะนั้นคนจะ เจริญสมาธิได้สูงสุดคือระดับ อรูปฌานนะ พุทธเจ้ายังสรรเสริญการเจริญอรูปฌาน คนจะเจริญสมาธิได้ต้องมีศีลดีแล้ว นะศีลต้องอบรม คนจะเจริญปัญญาได้ดีต้องสมาธิแน่วแน่สมาธิต้องอบรม คนจะมีจิตหลุดพ้นจากอาสวะต้องปัญญาอบรมไว้บริบูรณ์แล้ว ฉะนั้นไตรสิกขาต้องบริบูรณ์มันถึงจะบรรลุตามระดับขั้นนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้อาจารย์กรุณากรุณามากก็เลยพยายามย่อให้เรา นะย่อไปย่อมาก็เลย ชวนกันไปไหนก็ไม่รู้นะเข้าป่าเข้ารกเข้าพงไป นะ ชวนมาเข้าพระไตรปิฎกดีกว่า อันนี้ก็เป็นมรรคมีองค์แปดซึ่งก็เรียกว่าเป็นจริยาอย่างหนึ่งนะคราวนี้ยังมีจริยาอีกสามอย่างนะอันนี้ก็อยู่ในปฏิสัมภิทามรรคเลยนะ จริยาในปฏิสัมภิทามรรคมีสามอย่างเรียกว่าวิญญาณจริยาอัญญาณจริยาและก็ญาณจริยา ถ้าเป็นวิญญาณจริยาเนี่ยหมายถึงอเหตุกจิตสิบแปดดวงนะ อเหตุกจิตสิบแปดดวงเนี่ยประพฤติเป็นไปในแค่รู้เฉยๆไม่เป็นบาปไม่เป็นบุญ นะแค่รู้แจ้งเท่านั้นรู้แจ้งอารมณ์เป็นอเหตุกจิตสิบแปดนะส่วนอัญญาณจริยาประพฤติด้วยความไม่รู้ ก็คืออกุศลจิตทั้งสิบสองดวงขณะนั้นเนี่ย รู้ความจริงอะไรบ้างไหม เพราะว่ามีโมหะเกิดทั้งสิบสองดวงเลยนะเรียกว่าอัญญาณจริยา ส่วนญาณจริยาประพฤติด้วยความรู้หมายถึงวิปัสสนามรรคและผล วิปัสสนามรรคและผลนะ เรียกว่าเป็นญาณจริยาคือประพฤติเป็นไปด้วยความรู้ที่จะทำให้ออกจากวัฏฏะด้วยนะ ให้ออกจากวัฏฏะคราวนี้มันมีข้อความตรงนี้อ้าวโยม ตั้งใจฟังนะเดี๋ยวจะถาม ญาณจริยาเนี่ยด้วยสมรรถของวิปัสสนามรรคผลทำหน้าที่รู้โดยพิเศษ นะพึงทราบจริยาเหล่านี้ผสมกันนะก็คือคำเนี่ยคำว่าอัญญาวิญญาณจริยาเนี่ยเป็นคำผสมกันระหว่างสามอันนี้ ก็คือวิญญาณจริยาอัญญาณจริยาและก็ญาณจริยานะ คราวนี้เนี่ยจะมีพวกนี้ก็คือ ส่วนสเหตุกะกามจรอันนี้แปลไม่ค่อยดีนะ อยากให้โยมจับใจความดีว่า มันจะหมายความไง ส่วนสเหตุกะกามวจรกุศล กิริยาที่เว้นวิปัสสนาสเหตุกะกามวจรเป็นวิบาก รูปวจรกุศลอรูปวจรกุศล และที่เป็นอัพยากฤต พ้นจากจริยาสาม ตกลงถามว่าที่พ้นจากจริยาสามเรียกว่าจริยาวิมุตติ นี่มีจุดๆๆกี่ดวง กี่ดวง ถ้าเป็นอเหตุกะจิตสิบแปดเรียกว่าเป็นวิญญาณจริยาไม่เป็นกุศลอกุศลนะถ้าเป็นอกุศลจิตสิบสองเรียกว่า อัญญาณจริยาที่เป็นญาณจริยาคือมรรคคือด้วยสามารถวิปัสสนามรรคผล นอกนั้นนอกนั้นก็คืออะไรบ้างเนี่ย สเหตุกะกามวจรกุศลกิริยาที่เว้นวิปัสสนาสเหตุกะกามวจรวิบากรูปาวจรกุศลอกุศลที่เป็นอัพยากฤต เป็นจริยาวิมุตติกี่ดวง ตอนนี้นะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเป็นคอมพิวเตอร์นะมันกำลังวิ่งใหญ่
ห้าสิบเอ็ด
เท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดดวงอะไรบ้าง
ก็เอาแปดสิบเก้าลบสามสิบแปดนะคะ
แปดสิบเก้าลบสามสิบแปดสามสิบแปดมาจากไหน
ก็คืออเหตุกะจิตสิบแปดดวงอกุศลสิบสองก็เป็นสามสิบแล้วก็วิปัสสนามรรคผล นับเป็นแปดอะค่ะ
แล้วเป็นแปด
ก็เป็นสามสิบแปด
สามสิบแปด
แล้วจิต จิตแปดสิบเก้า ก็เอาออกไปค่ะ
อ๋อเหลือห้าสิบเอ็ด อืมเก่งมากเกือบถูก <laughs> เกือบถูกแปลว่าอะไร แปลว่ายังไม่ถูก นะ คือมรรคสี่ผลสี่ใช่ไหมแล้ววิปัสสนาเนี่ยถามว่าจิตที่เป็นไปในวิปัสสนามีกี่ดวง จิตที่เป็นไปในวิปัสสนากี่ดวง มหากุศลแปดมหากิริยาแปด ไม่ต้อง วิปัสสนานี่นะวิปัสสนาเนี่ยถ้าเป็นวิปัสสนาญาณนะโยมต้องญาณสัมปยุต ถ้าเป็นวิปัสสนาหมายถึงมหากุศลแปดดวงมหากิริยาแปดดวง เพราะว่าวิปัสสนานั้นคนเจริญชำนาญชำนาญเนี่ยเขาเจริญด้วยมหากุศลญาณวิปยุตก็ได้ นะพระอรหันต์ที่ท่านชำนาญชำนาญนี่นะท่านเจริญวิปัสสนาด้วยมหากิริยาญาณวิปยุตก็ได้ถามว่าโยมอ่ะสวดมนต์อ่ะญาณสัมปยุตทุกครั้งหรือเปล่า
ไม่
นะโดยเฉพาะคนสวดชำนาญชำนาญใช่ไหมสวดไปคิดถึงบ้านได้ไหม คิดถึงลูกได้เปล่ามันยังสวดได้เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาเจริญวิปัสสนาชำนาญชำนาญเขาเจริญด้วยวิปยุตก็ยังได้นะ เพราะนั้นก็ เว้น ก็คือ เว้น มรรคจิตสี่ผลจิตสี่ จิตที่เป็นจริยาวิมุตตินะก็คือมหากุศลแปดมหากิริยาแปดที่เว้นวิปัสสนา แล้วก็มหาวิบากแปดก็เป็นกามวจรยี่สิบสี่ กามวจรยี่สิบสี่แล้วก็รูปจรรูปจรยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่กับยี่สิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่ เอาห้าสิบเอ็ดก็ถูกสิ ใช่ไหม ถูกแต่ว่าต้องเว้น นะก็คือต้องเว้นที่เป็นวิปัสสนาแปดดวง นะแล้วก็เว้นมรรคจิตผลจิต มหคตะยี่สิบเจ็ดเป็นจริยาวิมุตติ แล้วก็ กามโสภณะยี่สิบสี่ ที่ไม่เกี่ยวกับวิปัสสนา เป็นจริยาวิมุตติ ที่เป็นจริยาวิมุตติเพราะว่าจิตเหล่านี้ไม่ใช่เป็นตัวที่ทำให้บรรลุโดยตรง ไม่ได้ทำให้บรรลุโดยตรง นะแต่ว่ามันสามารถที่จะทำให้บรรลุได้โดยเป็นอุปนิสัยปัจจัยก็คือ พวก ฌาน รูปฌานอรูปฌานพวกนี้สามารถเป็นปัจจัยได้สำหรับคนที่เข้าใจหลักการในพุทธศาสนานะ ถ้าเป็นญาณจริยาเนี่ยหมายถึงมหากิริยาแปด แล้วก็มหากุศลแปด สิบหกใช่ไหมสิบหกก็มรรคสี่ผลสี่อีกแปดก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นจริยาวิมุตติก็คือกามโสภณะยี่สิบสี่ กับมหาคตะยี่สิบเจ็ด นะก็เป็นห้าสิบเอ็ด
เอ๊ะอาจารย์คะทำไมญาณจริยาเนี่ย รูปผูกรูปเอ่อรูปผูกไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ คือนอกพุทธศาสนามีไง นะมันเฉพาะในพุทธศาสนาแล้วก็ไม่ใช่เป็นตัววิปัสสนานี่ก็จะเน้นวิปัสสนานะ อันนี้เขาเน้นวิปัสสนามรรคแต่ถามว่ารูปฌานรูปฌานเป็นวิปัสสนาได้ไหม
ได้
ถามว่าเป็นกุศลที่เป็นไปในวิปัสสนาได้ไหม รูปฌานอรูปฌานเจริญวิปัสสนาได้ไหม
รูปเจริญไม่ได้
ต้องออกจากฌานถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวตัวฌานจิตเนี่ยไม่ใช่เป็นญาณจริยาเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะทำเห็นแจ้งสภาวะความเป็นจริง ไม่สามารถที่เป็นตัวทำให้ถึงพระนิพพานได้ แต่มันจะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่ทำให้วิปัสสนามีกำลัง สมถะเนี่ยฌานเนี่ยจะทำให้วิปัสสนามีกำลังต่อเมื่อคุณออกจากฌานมาแล้วคุณถึงสามารถเจริญวิปัสสนาได้ เพราะฉะนั้นญาณจริยาในที่นี้หมายถึงว่าเป็นจริยาที่เกี่ยวกับวิปัสสนานะ เกี่ยวกับวิปัสสนามรรคผลเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องไตรสิกขาจะต้องรวมรูปฌานอรูปฌานเข้าไปด้วย
เรียนเรียนถามค่ะว่า วิปัสสนาในญาณจริยาเนี่ย คือมี มี วิเอ่อเรียกว่าอะไรมหากิริยาแปดแล้วก็มหากุศลแปดใช่ไหมคะม
เริ่มตอน
มหากิริยาแปดเนี่ย เป็นวิปัสสนาได้ยังไงอะคะ
ก็พระอรหันต์เวลาที่เข้าผลสมาบัตินะนะ
เรียกว่าวิปัสสนาเหมือนกันเหรอคะ
ต้องเจริญวิปัสสนา
ก่อน
ต้องเจริญวิปัสสนาก่อนที่จะเข้าผลสมาบัติได้
อ๋อ ไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เลยไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อก็คือท่านก็ยังมีวิปัสสนาด้วยแต่ด้วยมหากิริยาจิต
นะ เข้า เวลาเข้าผลจิตนะเวลาที่เข้านิโรธสมาบัตินะเข้าผลสมาบัติเนี่ยต้องเจริญวิปัสสนาก่อน นะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเข้าผลสมาบัติเจริญวิปัสสนาล้วนๆถ้าเข้านิโรธสมาบัติต้องเจริญฌานสลับกับวิปัสสนา นะอันนี้ก็สำนักเก่าก็ยังเข้าใจผิดอยู่ด้วยนะ
เพราะฉะนั้นก็คือเราเราจะเอาจิตแปดสิบเก้าแล้วก็มาลบจำนวนจิตในเนี้ยไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าไอ้ตรงตรงคำว่าวิปัสสนาที่มีสิบหกดวงตรงเนี้ย กับกามาวจระ ที่ไม่เป็นกามาวจระกุศลและวิบาก ที่ไม่เป็นวิปัสสนาก็มีด้วยใช่ไหมคะ
ด้วย ด้วย
โอ้ย
อ่าเชิญพร
ละเอียดมากขอบพระคุณค่ะ
อ่า เชิญพร
สาธุค่ะ
อ่าคราวนี้มาดูจริตต่อไปนะ จริต หก โยมเป็นจริตไหน ราคะจริตประพฤติด้วยราคะเป็นประจำเลยโทสะจริตประพฤติด้วยโทสะโมหะจริตก็ประพฤติด้วยโมหะ ศรัทธาจริตประพฤติด้วยความเลื่อมใสศรัทธาวิตกจริตช่างคิดนะ แล้วก็พุทธิจริต นะประพฤติด้วยปัญญา มีเหตุมีผลชอบประพฤติด้วยเหตุด้วยผลโยมเป็นจริตแบบไหนเนี่ย ฮะ โยมเป็นพุทธิจริตเหรอ
มิสกะ
ฮะ
มิสกะ
มิสกะใช่ไหมอ๋อมิสกะจริตเดี๋ยวต้องเพิ่มจริตที่เจ็ดแล้วเนี่ย เคยถามโยมหรือยังว่า อานาปานสติเหมาะสำหรับจริตไหน โมหะจริตโดยเฉพาะโยมไก่ ต้องเจริญอานาปานสติหรือเปล่า โมหะจริตนี่หมายถึงคนประเภทไหน
ราคะ
โมหะจริต
อ๋อโมหะพุทธจริต
โมหะจริตหมายถึงคนประเภทที่โง่ๆหรือเปล่า ฮะ โง่ๆเจริญอานาปานสติได้ไหม ให้รู้ว่าราคะจริตเนี่ยนะหมายถึงคนมีปัญญานะแต่จิตอัธยาศัยน้อมไปชอบสวยงาม นะชอบสวยงามชอบเรียบร้อยคนโทสะจริตเนี่ยไม่ใช่เป็นคนเจ็บแบบว่าโง่ๆขี้โกรธมาไม่มีเหตุไม่ผลแต่เป็นคนฉลาดแต่เป็นคนที่แบบ คือ มองเห็นแต่ความผิด มองเห็นแต่ความบกพร่อง นะอาจจะหงุดหงิดง่าย แต่ว่ามีปัญญาเฉียบนะ แล้วก็ในสุติมาเขาแสดงด้วยว่าโทสะเนี่ยมันมีอารมณ์คล้ายปัญญา นะเพราะว่าถามว่าปัญญาติดข้องหรือเปล่า ปัญญาติดข้องอะไรไหมแล้วโทสะมันติดอะไรบ้างไหม มันทิ้งหมดอ่ะไม่เอาหมดใช่ไหมไล่ตะเพิดหมดใช่ไหม นะแต่ว่าราคะกับศรัทธานี่ใกล้กัน นะราคะนี่ติดข้องศรัทธาก็ติดนะแต่ติดเพื่อจะเอามาสละ ส่วนโมหะไอโมหะเนี่ยเป็นความหลงในที่เนี้ยหลงที่เนี้ยหมายถึงว่ามีโอกาสที่จะหลงได้แต่ว่าคิดเหตุผลอยู่เป็นประจำเมื่อก่อนเนี่ยมาไม่เข้าใจเอ๊ะคนโง่มันจะมาฉลาดได้ไงคนโง่จะมา เจริญสมถะเจริญวิปัสสนาได้ยังไงแต่มีนะคนที่หลงหลงแต่ฉลาด มีไหมโยม หลงหลงฉลาด ขี้ลืมแต่ว่าคิดเหตุผลให้ลึกซึ้ง ลูกโยมอ้อยเนี่ยนะเป็นคนทำให้อาตมาเก็ตเรื่องนี้ นะแกเป็นคนขี้หลงนะแต่ว่าแกเรียนบาลีเองนะแกเรียนคอมพิวเตอร์เองนะแกไปสอบได้ปริญญาได้อะไรของแกนะ แล้วก็สองคนสังเกตแกเรียนเองหมดเลยนะ แต่แกที่ลืม เอาเมื่อเขาอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองเมื่อก่อนนี้ไม่เข้าใจเนาะคนโง่มันจะมาเจริญอานาปานสติได้ไงสรุปแล้วราคะจริตโทสะจริตโมหะจริตพวกนี้มีปัญญาหมด เพียงแต่ว่าอัธยาศัยน้อมไปชอบสวยงามหรือว่าหงุดหงิดง่ายหรือว่าหลงง่ายแต่เป็นคนมีปัญญาและคนที่จะไปบัตรบรรลุได้ต้องเป็นติเหตุกะปฏิสนธิหมด เพียงแต่ว่าติเหตุกะบางคนมีโลภะเป็นบริวาร ติเหตุกะบางคนมีโทสะเป็นบริวารตอนทำบุญนะ นะแล้วก็ติเหตุกะบางคนมีโมหะเป็นบริวารตอนทำบุญได้ใช่ไหม ฉลาดฉลาดในการทำบุญแต่ตอนทำแล้วก็เผลออะไรขึ้นมากันไม่รู้ แล้วมันก็รวมอยู่ในกุศลนั่นแหละ มันก็จะทำให้เกิดมาแล้วก็เออก็ฉลาดบางอย่างแต่บางครั้งก็ดูเหมือนโง่ นะบางครั้งก็ฉลาด โยมเคยเห็นรูปไอน์สไตน์แลบลิ้นหรือเปล่า เคยเห็นไหม มองตื่นหรือเปล่า ไอน์สไตน์เนี่ยเรียนแบบโดนครูว่าประจำเลยนะ เลอะๆบองๆนะไอน์สไตน์อ่ะ แต่ว่าปัญญาเขาเฉียบไหม สมองเขาได้รับการเก็บเอาไว้ให้เป็นนักวิทยาศาสตร์เรียนเลยนะ ดองสมองไว้นะเป็นคนอัจฉริยะเลยนะ อันนี้จริตหกนะทางฝ่ายอกุศลล้วนๆเนี่ยสามประเภทกับทางฝ่ายดีเนี่ยศรัทธาหรือว่าพุทธิเนี่ยนะก็สามประเภทนะแล้วสามอย่างมันใกล้เคียงกันนะ ก็คือราคะใกล้ศรัทธาโทสะก็ใกล้ โทสะนี่ต้องใกล้พุทธินะ แล้วใกล้ปัญญาส่วนโมหะนี่ใกล้วิตก นะแล้วอัธยาศัยการกระทำเนี่ยก็ดูได้นะสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์ไม่ได้อภิญญาเขาจะดูจากการประพฤติของลูกศิษย์นะว่าจริตอะไรก็ให้กรรมฐานตรงกับจริต นะจากการ ใส่จีวรจากการฉันอาหารจากการปัดฝาด นะจากการดูแลความเรียบร้อยเรื่องกุฏิเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะดูได้ว่าจริตอะไรแล้วก็ก็จะให้กรรมฐาน เจริญพร
เรียนถามค่ะงั้นแสดงว่าจริตหกเนี่ย ไม่ต้องไปใช้กับคนที่ไม่สนใจพระรัตนตรัยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง คือมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรอ่ะเขาอาจจะมีจริตเหล่านี้ก็ได้แต่เขาก็ไม่ได้มาสนใจกับธรรมะแล้วมันจะมาเกี่ยวอะไร
มันไม่ต้องไปวินิจฉัยว่าคนนี้เป็นโมหะจริตก็คือ
เราก็ไม่รู้แน่นอนเพียงแต่ว่าเราสันนิษฐานเท่านั้นเอง นะแต่ว่าไอ้ที่เราจะต้องมาเรียนรู้ว่าว่าถ้าเป็นราคะจริตต้องเจริญกรรมฐานแบบไหนโทสะจริตต้องเจริญกรรมฐานแบบไหน
จะใช้กรรมฐานไหน ขอบคุณค่ะ
นะไอ้คนที่ไม่ได้มาเรียนธรรมะอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนะแล้วพวกเราเองแม้กระทั่งพวกเราเองอ่ะบางทีเราก็งงนะเอ๊ะตกลงเราจริตอะไรกันแน่ ใช่ไหมโยมเพราะฉะนั้นกรรมฐานนี่ควรเจริญอย่างเดียวไหม นะแล้วเจริญกี่อย่างดี ก็อย่างน้อยก็ต้องสี่อย่างแหละ กรรมฐานอย่างน้อยต้องสี่อย่างนะสมถกรรมฐานนะอะไรบ้าง พุทธานุสติเมตตามรณสติอสุภะสี่อย่างควรเจริญ กี่วันครั้งหนึ่ง ควรเจริญทุกวัน นะวันหนึ่งห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีแล้วแต่ใครจะมีฉันทะเจริญอะไรบ้างถ้าโยมไม่เจริญกรรมฐานสี่อย่างนี้ให้รู้ว่าโยมอยู่ห่างจากพระรัตนตรัย อ่าเป็นกรรมฐานที่จำปรารถนาในที่ทั้งปวงเลยนะ อ้าวใครมีปัญหาอะไรไหม
เข้ากันนะครับพอดีผมได้อ่านหนังสืออยู่ในวิสุทธิมรรคครับท่านบอกว่าการเจริญอานาปานสตินี้เหมาะสมกับ มหาบุรุษนะครับตรงนั้นผมไม่เข้าใจไม่ถึงว่าอะไร
อันนั้นมันไม่ใช่วิสุทธิมรรคนะอันนั้นเป็นปฏิสัมภิทามรรค ในปฏิสัมภิทามรรคเนี่ยเขาจะแสดงว่าเป็นกรรมฐานของมหาบุรุษพระพุทธเจ้าทุกองค์นะพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอัครสาวกทั้งหลายท่านเจริญอานาปานสติ อันนี้ก็หมายถึงว่าพระที่เป็นมหาบุรุษทั้งหลายที่มีความสามารถท่านเจริญกันเป็นปกติธรรมดา แต่ของเราเนี่ยเราเป็นมหาบุรุษหรือยัง แต่เราอยากจะเป็นไหม อยากจะเป็นหรือเปล่า อ้าวถ้าอยากจะเป็นก็เจริญได้ไหมล่ะ ก็ได้นี่เห็นไหมคนเราไปตีความผิดเอ้ยเราไม่ใช่มหาบุรุษเราไม่ควรเจริญอ่าแล้วคุณไม่คิดจะจะเป็นมหาบุรุษบ้างหรือ นะฮะท่านในที่สุดที่มาก็แสดงไว้แล้วสำหรับโมหะจริตกับวิตกจริตใช่ไหม นะแล้วก็ใช้ได้ผลจริงไหมคนที่ชอบคิดพล่านไปเนี่ยมันกำหนดลมเนี่ยสงบง่ายไหม นะหรือว่าคนที่ชอบเออหลงหลงเนี่ยมาใส่ใจอยู่อารมณ์อ่ะไอ้ความเออมันจะน้อยลงได้ไหมเออมันก็ควรกับการเจริญ เพราะอย่าไปขวางกั้นนะอันนี้คือความเข้าใจผิดการตีความหมายผิดรู้ไหมว่าคือเรียนอภิธรรมเนี่ยแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับการเจริญสมาธิ นักอภิธรรมหลายสำนักเลยนะ จะไม่ให้ความสำคัญกับการทำสมาธิเพราะว่าเข้าใจผิด นะเข้าใจผิดมาตั้งแต่ปรัมปราที่ไหนก็ไม่รู้นะ ก็เลยไม่สนับสนุนการทำสมาธิ นะแม้กระทั่งเนี่ยอารมณ์กรรมฐานสี่สิบท่านพระพุทธโฆษาจารย์ก็แสดงไว้แล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่เห็นความสำคัญ ก็เลยทำให้ไปตีความว่าอานาปานสตินั้นเฉพาะมหาบุรุษเขาไม่ได้มีบอกเลยว่าเฉพาะมหาบุรุษที่เจริญได้เท่านั้นมีคำว่าเอวะหรือเปล่า ไม่มี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าความจริงของผู้ที่เป็นใหญ่ทั้งหลายเนี่ยมหาบุรุษทั้งหลายเขานิยมเจริญกัน แต่ใครอยากเป็นมหาบุรุษก็ควรเจริญด้วย ใช่ไหม ก็ไม่เห็นมีโทษอะไรมีแต่ความเจริญมีแต่สิ่งที่ประเสริฐทั้งนั้นเลยของดีๆที่พระเจ้าแสดงไปทั้งหมดเลยนะ กรรมฐานสี่สิบเนี่ยเอามาจากไหนรู้ไหมพระพุทธโฆษาจารย์เอามาจากไหน ฮะ ศรีลังกา อ้าว ในพระไตรปิฎกอ่ะมีกรรมฐานสี่สิบหรือเปล่า มีไหม นะ ใน อรรถกถาพระไตรปิฎกก็ใช้กรรมฐานสามสิบแปดอารมณ์สามสิบแปดนะแต่จริงๆก็คือสี่สิบแหละแต่สี่สิบเนี่ยมีที่ไหนถ้าไปกดคอมพิวเตอร์นะไป search หาเลยไม่มีกรรมฐานสี่สิบไม่มีนะ ในพระไตรปิฎกก็ไม่มี แต่พระพุทธเจ้าจะแสดงไว้เรียรายไปในที่ต่างๆ แสดงกับองค์นี้กรรมฐานนี้แสดงองค์นั้นกรรมฐานโน้นเรียรายไปหมดเลย แต่พระพุทธโฆษาจารย์มารวบรวมให้ จะมีที่หนึ่งในสังยุตตินิกายมหาวารวรรคท่านแสดงกรรมฐานไว้เยอะมากเลยว่ากรรมฐานทุกอย่างแม้ทั้งพุทธานุสติก็ทำให้ถึงพระนิพพานได้ธรรมานุสติสังฆานุสติกรรมฐานอานาปานสติอสุภกรรมฐานทำให้ถึงพระนิพพานได้หมดเลยแต่มันไม่ครบสี่สิบ นะยังมีที่อื่นอีกแต่สูตรเนี้ยแสดงว่าเยอะมากแต่ไม่ครบสี่สิบนะเพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมว่า อ่านไม่ทั่ว พออ่านไม่ทั่วแล้ว เนี่ยทุกวันนี้เป็นแล้วนะยังศึกษาพระไตรปิฎกไม่ทั่วแต่เป็นอาจารย์นะ